เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานฝึกปฏิบัติงานเล่มสอง โดยนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งบล็อก เอ ศูนย์การเรียนทางไกลจังหวัดขอนแก่น มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวกนภัทรคงพิทักษ์ รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าสามสองเจ็ด สอง นางสาวอุษาพรหมประกาย รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าสามสามห้า สาม นางสาวเจนิพัฒน์ดาทอง รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกหกเจ็ดหก สี่ นางสาววิริยานามสนู รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าห้า และดิฉัน นางสาวพัชชา สองจันทร์ รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกหกแปดสี่
การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายหลัก พฤติกรรมของลูกค้า จะวิเคราะห์จากกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเพียงลำพัง และประกอบอาหารทานเอง ความต้องการของลูกค้า คือ ต้องการแก้ปัญหาการหลงลืมเวลาทำอาหารค้างไว้ ความปลอดภัยในการประกอบอาหารทานเอง กลุ่มเป้าหมายรอง พฤติกรรมของลูกค้า จะวิเคราะห์จากกลุ่มแม่บ้าน แม่ครัวที่ทำอาหารอยู่เป็นประจำ หรือบุคคลที่ชอบทำอาหาร ความต้องการของลูกค้า คือ ต้องการความสะดวกสบายในการประกอบอาหาร มีความรวดเร็ว และไม่เสียเวลา จากการสัมภาษณ์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลัก และกลุ่มลูกค้าเป้าหมายรอง พบว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่และแม่บ้านจะมีลักษณะพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกัน คือจะชอบประกอบอาหารไว้ทานเองที่บ้าน และชอบหลงลืมไปตามอายุ หรือจากการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ เช่น ผู้สูงอายุบางคนจะชอบทำอาหารทิ้งไว้ และไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน จนทำให้ตนเองลืมไปว่าทำอาหารทิ้งไว้ พอกลับมาบ้านอาหารที่ทำไว้ก็ไหม้ หรือบางกรณีก็อาจทำให้ไฟไหม้บ้านได้อีกด้วย ความต้องการของลูกค้าที่ลูกค้าอยากได้รับคือ ต้องการสิ่งที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกสบาย มีความปลอดภัยไว้ใช้ภายในบ้าน และช่วยแบ่งเบาภาระให้กับตนเอง ต่อไปเชิญรับชมคลิปตัวอย่างจากการสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ตู้
เอ้ยจ้า
จ้าแม่ตู้ชื่อหยังจ้า
ชื่อสวัสดิ์แก้วบรบัตร
อ๋ออายุจักปี
เจ็ดสิบห้า
อ่ารายได้ต่อเดือนนี้แม่ตู้ได้รายได้เท่าใดจ้า
ห่วยบ่มีรายได้หยังแหล้วได้แต่เงินผู้เฒ่าแหล้ว
เออ อัน
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดอาชีพอิหยังจ้า
ห่วยเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆนำฮั้วนำสวนหมู่นี้ตั่ว
อ๋อ อัน คือว่าอั่นยามแม่ตู้เฮ็ดแนวกินใช้เตาแก๊สนี่แม่ตู้อั่นมีปัญหาอิหยังบ่จ้า
ห่วยก็มีอยู่แหล้วคนมักลืมเนาะลางเทื่อก็เปิดไว้ก็ ไฟไหม้หม้อหั้นแหล้ว
อ๋อถ้าเกิดว่าอั่นมันมีเตาแก๊สแบบตัดไฟเองยามมันร้อนคักคักนี่แม่ตู้ว่ามันสิดีบ่
เหนื่อย มันก็ดีอยู่แหล้วแต่ว่ามันหั้นลืม
อ๋อจ้าจ้า
ผู้เฒ่าน่ะลางเทื่อก็เปิดแรงนี่แหล้ว
จ้า อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
พอแล้วล่ะ
สรุปความรู้สึกของลูกค้า Who กลุ่มลูกค้าคือใคร กลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่บ้านประกอบอาหารกินเอง หรืออยู่บ้านเพียงลำพัง มีความต้องการด้านความปลอดภัยในการประกอบอาหาร Pain Point ปัญหาของลูกค้าคืออะไร จากการสังเกตในวัยผู้สูงอายุส่วนใหญ่ จะเริ่มมีอาการหลงๆลืมๆในบางครั้ง เมื่อประกอบอาหาร มีการใช้ไฟ แล้วเกิดลืมไปว่าใช้ไฟอยู่อาจก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ไฟไหม้ ทำให้ข้าวของเสียหายและสูญเสียทรัพย์สินในที่สุด Insight ความรู้สึกภายในเชิงลึกของปัญหาจากการสัมภาษณ์ลูกค้าคืออะไร คือต้องการความปลอดภัยเวลาประกอบอาหาร ความสะดวกสบาย ความรวดเร็ว ทันใจ Need ความต้องการที่แท้จริงคืออะไร ต้องการแก้ปัญหาภาวะการหลงลืมเวลาทำอาหารป้องกันการไฟไหม้
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ